ด้วยความสูง หกร้อยสามสิบสอง เมตร เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ไม่เพียงเป็นอาคารที่สูงที่สุดในประเทศจีน แต่ยังเป็นอาคารที่สูงเป็นอันดับ สาม ของโลก รองจากเมอร์เดกา หนึ่งหนึ่งแปด ในมาเลเซีย และเบิร์จคาลิฟาในดูไบ อาคารนี้ตั้งอยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้ พื้นที่ที่อยู่ใกล้รอยเลื่อนแผ่นดินไหว และยังต้องรับมือกับพายุไต้ฝุ่นที่พัดถล่มอยู่เป็นประจำ โครงสร้างหลักจึงถูกออกแบบมาเพื่อรับแรงกระแทกทั้งจากพื้นดิน และจากอากาศในเวลาเดียวกัน จุดเด่นอยู่ที่รูปทรงแบบเกลียวหมุน ซึ่งช่วยให้กระแสลมไหลผ่านตัวอาคารได้อย่างนุ่มนวล แทนที่จะปะทะกับผิวอาคารโดยตรง รูปทรงนี้ช่วยลดแรงปะทะจากลมได้มากถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังติดตั้งจูน mass damper ขนาดยักษ์หนักกว่า หนึ่งพัน ตันไว้ภายในโครงสร้าง เพื่อควบคุมแรงสั่นไหวจากทั้งลมและแผ่นดินไหว โครงสร้างภายในยังใช้ระบบคานและเสาแบบวงแหวนล้อมรอบแกนกลาง ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่น เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ผ่านการทดสอบแบบจำลองแผ่นดินไหวที่รุนแรงกว่ามาตรฐานถึง หนึ่งจุดแปด เท่า โดยยังสามารถสั่นได้ในระดับปลอดภัย นี่คือตัวอย่างของอาคารที่